ผม Hello everybody สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่ในช่วงอ่า
ออกไปออกไปจะ cast เกม
ฮะแค่เกมเหรอ
<laughs> เดี๋ยว ช่วงอะไรวะ เซ็ตแปลกๆ และผองเพื่อน
มันมีเพื่อนเยอะมาก
part three
ไปเลย ผัดอะไรผัดอะไรอะ
เอาผัดน้ำตาลหิมะครับ วันนี้ใช้แนะนำเซตใหม่
หืม
คือไอติมมะนาวนั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากกินไอติมก่อน
พูดถึง
มิสเตอร์เปียว
ทำไมไม่เอาใส่มะนาว
มิสเตอร์ด้วย
มิสเตอร์เฮียอะไรกูไปดูคน cast เกม
ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาอะไรอะสร้างบ้านใหม่เหรอ
เหรอ
อืมอร่อยดีเนาะ
บ้านใหญ่กว่าเดิม
กู
อะไร
บ้านหลังเก่า
ดูคนเล่นเกม
คอลลาเยลลี่เออ
บ้านหลังเก่านี่ บ้านแม่งโคตรสูงเลย
มึง cast เกมจริงเหรอเนี่ย
อืมจริง
เอ้า เองมีเอง cast เป็นด้วยเหรอ
ว่า นี่อย่าไปดู channel มันได้เลย
channel ใคร
ไอ้โอ๊ก
ใครวะ
ไปดู channel เขาได้เลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยข้าวกูเนี่ย
ไปดู channel เขาได้เลย คนติดตามศูนย์
กูคนติดตามสิบสามแล้วเว้ยโคตรดีใจ
ปกติติดตามอะไร
เขาคนติดตามสี่
เขา เวลาแม่งเขาไม่มี
เชดคนติดตามกูสิบสามแล้วโคตรดีใจ
เออ
เดี๋ยวถ้าไม่นับถ้าไม่นับเขาด้วยก็สิบสอง
เรียกอปมของมร
ใช่
แล้วห้าแล้วห้า
เฮ้ย channel ไอ
แล้วห้าไม่นับกูด้วยก็สิบเอ็ด
มาเฟียเอง มาเฟียมี channel ด้วยเหรอ
จับมือมอส
นะ
มี
channel อะไรเขาไปติดตามให้
ไม่ที่เขา
บอก
ที่เขาติดตามเองเพราะว่า เขาจะไปดูคลิป
ระวัง
ศิลเมสิน น่ะ
Attack on Titan
ฮะ
ศิลเมสินน่ะ
นี่คือการโฆษณาการภายในคลิปนะครับผม
ไม่มีโปรแกรมเซนเซอร์ไหมเซนเซอร์ดิ
นี่ถ่ายอยู่เหรอเนี่ย
ไม่มี
นี่ถ่ายอยู่เหรอเนี่ย
อืม
ไม่น่าใช่
เอาไปดูป่ะเอาไปดูป่ะสัตว์พรุ่งนี้มึงรอดูได้เลยไอ้เฮีย
ตืด
โอ้ขอโทษโอ้
ไม่ต้องเตือนเตือนทีหลังเลยสัตว์
ขอโทษครับพี่
ขออภัยในคำหยาบคายทุกคำ
กูรู้เลยมึงพูดกูรู้เลยมึงพูดอย่างนี้มึงมึงมึงชดไอสัตว์รู้เลยหรือมึงพรุ่งนี้ก็ให้ดูถ้าไม่ถ้าเกิดไม่มีนี่เอาป่ะไม่มีกูตบหัวไหม
ความสามารถพิเศษของเลมอนทำงานแล้วครับ
เฮ้ยเขียวเอง
สัตว์
ความสามารถของพิเศษ
เขียวหน่อยเฮ้ยเขียวนี่
ความสามารถพิเศษของเลมอนอีกอย่างหนึ่งทำงานครับทำให้เกิดภาพย้อนแสงสำหรับคนที่อยู่ข้างๆ
เขาไปเอา แต่ว่า damage มันไม่มาก
ผมมองไม่เห็นเลยตอนนี้คนยงได้ไม่เห็นเลย
ไหนดาวเขียววันนี้
เฮ้ยอย่างนี้เห็นปะ
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอะไรให้ฟัง
อ่านดิไอ magic shop อะไรที่
อะไรอะ
อะไรวะ Dan
เรียกว่าอะไร
Dangerous Magic Shop
บูดูดอเก้าสิบเก้าอัน
เอ็งดู เฮ้ย มอสเอ็งดู
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอะไรให้ฟัง
ดู
คุณต้องเคยฟังอย่างแน่นอน
มอส
มอนไม่
ไม่ร้องยัง
หนึ่งสองสามตืดตืดตืด
ทะลุ map ได้เขาว่าเขาใช้
เนี่ยมอสเอ็ง
ตืด
ดีกว่า
มาดู
ตืดตืด
ตรงนี้มันจะมีแบนเนอร์
แอะ
ตืด
ติดโคตรเยอะเลย
ตืดตืดตืด
นี่มันเพลงอะไรเนี่ย
เพลงเหี้ยไง
ได้ยินเสียงแมวดังออกมาแต่ไกลๆเปิด
เลบิน บินได้ไม่รู้
ลายพุ่งอะตะกี้
เพลินหรือไทย
อ่ะคันนี้งาน
เลบิน
หวานได้จะปานยินเสียง
เล็กวิ่ง
ตะกี้กับตะกี้กับ
บรรเลง ดังเพลงประสาน
เออ นั่นแหละ
ขับเพลงประสาน
ตะกี้แล้ว
จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ พยายามเมื่อแสงทองส่อง
อ๋อไม่เอาไม่ร้องไม่ไม่ไม่ทุกคนปิดทุกคนปิดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชนหนึ่งทีเห็นไหมเพราะไอ้เหี้ยเพราะไอ้นี่มันทำให้สมาธิผมมันหายไปเอาตัวใหญ่กำตัวใหญ่กำไม่ได้อะ ไอ้นี่มันทำให้สมาธิผมผมหายไป
โอ้แกล้งคนง่ายสนุกดีจัง
เฮ้ยมัน channel แกนะเว้ย
<laughs> เน้นเน้นความเฮฮาครับท่าน
แกล้งตัวเองงั้นหรือ เฮียเหรอ เย
สมบัติที่ใช้ในวันนี้ลืมบอกไปมีอะไรบ้างนะ
มีเออ
คุณศิลเวชอธิบาย
เออมีกระป๋องเขียวนะครับ เดี๋ยวนะผัดผัดน้ำตาลหิมะจริงๆเหรอเพิ่งเห็น <laughs> นึกว่าพูดเล่นกำโอเค มีกระป๋องเขียวแล้วก็มัฟฟินนะครับฟื้นเลือดกี่หน่วยจำไม่ได้ครับผม
เดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษา
แล้วก็พรเดอะริงนะครับฟื้นเลือดสี่ครั้ง
มันเอาไปตีได้อย่างเดียวจบแค่
กี่หน่วยไม่รู้ แล้วก็ดึงหลุมนะครับ
สี่สิบห้าหน่วยครับ เมื่อติดฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
ภารกิจยากจังเลยถ้าเก็บเยลลี่สี่ร้อยชิ้นเนี่ย
สี่ร้อยชิ้นไหนดูดีๆ
เอ้ยสี่พันเจ็ดพันชิ้นสี่ร้อยชิ้นว้าวตาหอมเป็นไรไม่รู้ปรือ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 
เดี๋ยวผมจะแปลสมบัติเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ
โอเค
ชิ้นหนึ่งไปคือ
start
energy drinker
ว้า <laughs> energy drinker
ถ้าเกิดติดฟุ้งฟิ้งก็จะเป็นอะไร วะ
super energy drinker
breeze
เบสล็อตเหรอ
ไม่ใช่เบสสล็อต อะไรเบอ๋อ breeze energy drink
ไม่ต้องมา drinkers ก็ได้
อันนี้ก็ส่วนมัฟฟินก็
อ๋อ ลืมบอกไอ้เฮียนี่มันเก่งอังกฤษแล้วผมก็เลยพูดได้ครับนั่นแหละ
มอนสเตอร์อะไรสักอย่างนะครับจำไม่ได้
มอนสตงมอนสเตอร์เลยนะ
มอนสเตย์
โอเรบารีแหมวิ่งเร็วดังกับสายฟ้า
โอไรเบอรี่ห้องสมุดเก่านะครับ
โอ้ยโจเอา
ไม่ได้แดกกูหรอก
what the เอ้ยทำไมเหมือนชนเหมือนรอบที่แล้วเลยอ่ะ มันตรงชนตรงเมื่อกี้พอดีด้วยนะกำเลย
อ้าวเสียบก้นไง
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ปวดสงสัยเลมอนอุดปวดอุจจาระ
เฮ้ยทำไมชนน่ะเฮ้ยแล้ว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 ตรงนี้มันมันอันตรายอันตรายดีมาก เฮ้ยดีแม่เหล็กมาแล้ว
ฝากเพลงอีกเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่อย่าร้องเลยข้าขอร้อง
ขอร้องอ่ะร้องเองเลย
ไม่ร้องครับแล้วเออชนเลยไหมคุณมาสะกิดแขนผมทำไม
สกิดก็มันเป็นคือสกิดโทรทัศน์
ผมยิ่ง นี่แน่ผมผมไม่เก่งนะเรื่องนี้จริงๆสะกิดทีวีครับ
สกิดโทรทัศน์ไม่ใช่สกิดทีวี
โอ้เลดวิวไปหัวรู้หรอก
โอ้อายุได้ตายหรือยัง
มึงแช่งชีวิตจริงวะเนี่ย
ไม่ใช่อายุได้
อยู่อะได้ โอ้คะแนนคะแนนคะแนนคะแน
How how are you die yet
น อะไร
คุณตายหรือยังอย่างไร
เย็ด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 นะครับเย็ดหรือยังนะครับ
เออเย็ดหรือยังครับ อย่าไปใช้มุกนี้เลยเลยค่ะครับ เย็ดหรือยัง เป็นขอยอ
โอ้ยโบนัสทางครั้งที่กำลังพุ่งมันดีตรงไหนเนี่ย
โมนาไทม์
หาหมดพอดี
โบนัสไทม์อะไร ไม่ใช่โบนัสไทม์หมีใหญ่ มันคือโบนัสไทม์เยลลี่พระจันทร์เสี้ยว
ยักษ์อย่ารีบพลังเชี่ยวเยอะนะครับเกรด
แล้วมันเอาเยลลี่หมีใหญ่มาทำไม
เกรดมันใหญ่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรสักอัน
ไม่มีใหญ่เลยมีแต่ตันเสียวตันเสียว
น่าจะมีพระจันทร์เสี้ยวใหญ่เนาะ
โอ้โหคะแนนขึ้นหนึ่งล้านอีกอย่างโชว์เลยคุ้มมากๆ
คุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟกันไปเลย
เออ <laughs>
สิบเดือน
อ่า
เมื่อท่านโทรสั่งตอนนี้ ในราคาเพียง ติดลบหนึ่งบาทเท่านั้นเอง
เอ้ยเจ้าเงียบๆหน่อยสิเจ้าพูดอะไรของเจ้าก็ไม่รู้นะ
เอา เองดู
ตายมึงไงตาย
ตาย
มีมนุษย์มนุษย์จากไหนเชียวมาคนหนึ่งครับ
ไม่ใช่มนุษย์จังไรเขาคือมนุษย์ป้าครับผม
คนละมนุษย์ละ
อ้า มันโดดสองนิ้วไม่ขึ้นน่ะ
เอาเนี่ยอาวุธของเรดดีวิวอะ
ว้าว้า
คาถา คาถาที่แบบมันเป็นเส้นไอ้ม่วงๆอะ
สำหรับ channel ผมไม่มีความเทพมีแต่ความกากครับ
แม่งอยู่ที่แคบๆไม่ได้ว่ะ
ใช่ป่ะ ไม่มีไม่มีใครเทพเลยอะแต่แนวใครแนวคุณอะมีแต่ความกาก
ถ้าจะถ้าอยากดูถ้าอยากดูความเทพไปดูเลย
วิ่งไปหาเลือดเยมาก
งั้นงั้น
ที่
เช
เท่าไหร่อ่ะ
channel
อย่าพูดอย่ามันจะโฆษณาให้คนอื่นนะ
อะไรวะเนี่ย
เจ็ดสาม เคียวกูหมดกว่าเยอะ
ถามว่าผมได้ค่าโฆษณาไหมครับ
ไม่เคยครับแล้วตะกี้
มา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 
channel โฆษณา channel ผมผมก็ไม่จ่ายนะ <laughs> ผมไม่จ่ายนะ
อายได้ yes
เงียบๆดิเงียบๆดิโอมเงียบๆดิ
อืมให้ความบันเทิงหน่อย
เพิ่ง เงียบๆดิเงียบดิโอมีสมาธิไปนึง
ใครเคยดู Ars Evoler หรือเปล่าครับ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยตะกี้เพิ่งสักตะกี้เพิ่งรู้สึกตัวว่าอยู่โรงเรียนนี่หว่าไอสัตว์คนยังเรียนอยู่เลย ใช่ไหม
เออลืมไปอยู่โรงเรียน
เพิ่งสังเกต
โรงเรียนข้างเราน่าอยู่
ตรงไหนวะ
คุณครูพาเล่นไฮโล
โอ้ไข่นี่หว่าตะกี้
หึ
ตะกี้ควายครับ
เด็กๆติดคุกหัวโต
คุณครูพาเล่นแตงโม
เด็กๆติดคุกหัวโต
ไฮโล
พวกเราทุกคนกระโดดถีบตำรวจกันเลย
อ๋อไฮโล
<laughs> โอ้ยโดดยังไงเนี่ยว้า
สละก็ดีกว่าสละชีพ
ตายมึงอ่ะ ตายมึงอ่ะตายมึงอ่ะ
มึงก็ใช่คนอื่นจังเลยหมอ
กระเป๋ากูล่วงยังไงเช็ดดูดิกระเป๋าข้างหลังกูอะ
มันยูสปินไล่ลาวแล้วก็ตกลงไปสักเมื่อไหร่
เขา iOS ทำได้
กูอันนี้ของกูจัดคนละอันแล้วไอ้เหี้ย
Cheating
iOS ก็ทำได้
ไม่ใช่เชฟต้องเป็นชีต
ยาชีดอับดอกโอ้
ชีตออฟดอก
อ่ะ ชนเลย โอ้ผมไม่มึงนี่เลยก็คือเทพเจ้าเทพมันเนี่ยจริงๆ
ไอ้
อู้มันเป็น Amazing Thailand
เกีย เมื่อไหร่
สมบัติในตำนาน
ทุกคนไอ้ปกติปกติคือมันจะแบบ ไม่คือคือปกตินะฮะ ทุกครั้งน่ะจะจะจะสลับเปลี่ยนคนเล่นนะแต่ไม่ครับรอบนี้ ผัดสอง
มาวิ่งผัด
เอ้าผัดสองผัดสองเล่นไหม
ตาย ได้เวลา สโนชูก้ามาแล้วค่ะ
เล่นไม่เป็นนะทาโนชูก้าน้ำตาลหิมะ no sugar sugar เพื่อพุ่งกับโบเก็บยากกว่าเดิมอีก แม่เหล็กไม่มีด้วยนะ
โอ้โห
เอ้ยเองแล้วแล้วแม่เหล็กของสโนคิงมันดูดไอ้พวกนี้ได้ปะนันเคียวอ่ะไม่ได้โอ้เซ็งเลย
ไม่ได้ ดูได้ก็โหดแล้ว สมัยนั้นเขาเขาคงใช้เซตขี่สัตว์กันแล้วละมั้ง
ขี่สัตว์มันเพิ่มคะแนนนันเซียวได้กากมากเลยนะเว้ยบอกคำเดียว
ไม่น่าจะมีสมบัติ เอ่อ อะไร คิงกิ้งสโนเวอร์ไลดิ้ง จะตายอยู่แล้ว แลม แลม เฟรี่จัง
แฟรี่มายัง
นั่นไง
มาแล้วเหรอ
แตกซะ
ไรประโยชน์แฟรี่ไรประโยชน์ไรประโยชน์ ไรประโยชน์ ไรประโยชน์ ผัดสองแม่งก็ไรประโยชน์เหมือนกัน
<laughs>
ทำอะไรไม่ได้เลยเซตแปลกที่สุดในสามโลกละ
ตายกำลังจะได้ขี่อีกรอบเลยว่าเดอะซักเกอร์
ไปซื้อไปซื้อน้ำกินกันเถอะ
เดี๋ยวคลิปจะสั้นไปไม่สนุกเอาอีกรอบ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง
ขยับไปหน่อย
คลิปนี้เป็น special
เฮ้ยเอ็งฝากเอ้ยฝากกระเป๋าด้วยเอ็งทำให้เขาได้ก่อนเดี๋ยวเขาซื้อน้ำก่อน
โอเค
อันนั้นอันนั้นมัน
ไป รอโหลดก่อนนะครับเน็ตกาก
ดีใจไหมเลือดรัก
ส่วนคนข้างๆเขาก็เล่นเทียร์ละเลอกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเรื่องไม่ก็คือเลยอ่ะเดี๋ยวให้กับเช้านี่เอามิสเตอร์มาเฟีย
รอมิสซิสมาเฟียแป๊บหนึ่งนะครับ
หายไปไหน
รอมิสมาเฟียก่อน <laughs> เขาจะช่วงโทษโคตรสนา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 
ประตูเปิดยัง หรือเปล่า น่าจะยัง ใครใครที่เล่นคิว เตรียมตัว อะไรวะไม่ไม่ต้องเจอเขาแน่นอนเพราะเขาชอบเพราะเขาชอบเล่นคนเดียวแล้วไม่ก็หนีไปตลอด
อีพีทเวโมเมนต์นี่มันจะชาติไหนจะมาครับเนี่ย
เฮ้ยรู้
กรุณาโปรดรอสักครู่
ใช่บอกมาเฟียใครเล่นชิวของเขาเตรียมตัวรอเขาเดินทาง
ใคร ใคร ใคร
คือเขาแบบไปไกลมากเลย
ไม่รอเขาแล้วใช่ไหม
ไม่รอก่อนนะ คือเขาเล่นแบบเก็บเวลคนเดียวโอเค
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย อืม
จะบอกเลยเขาตอนนี้เขาเจอ
เยี่ยม
Morning Wood แล้วเวลาเขาฆ่า
คุ้มกับการเสียเวลา
อย่าไปหน่อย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 
ก็ไอ้ต้นไม้อ่ะ
อย่าไปดิ
วันนี้ผมจะมานำเสนอเซต
เอ็งเจอ
เอ็งคิดว่านี่กล่องละกี่บาท
เขาเพิ่งเจอครั้งแรกเมื่อสองสามวัน
เซตอะไรวะ
เฮ้เฮ้เอ็งคิดว่ากล่องละกี่บาท
แต่เขาอยากฆ่า Pumpkin King มากเชฟไม่พาเขาไปฆ่า
นั่นแหละบอกมาหาเขาไปฆ่าด้วย
ใช่
เซตเอ
พรุ่ง่นี้พาเราสับพรุ่ง
อ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปฆ่าเอา
นี้พาเขาไปฆ่าด้วย เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเขาพาไปฆ่า
ไม่เอา อ่ะ
Morning Wood แล้วกัน
ฮะอะไรนะ
Morning Wood Morning Wood
หมอนี่หมู
ไอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ทำลายธรรมชาติ
เดี๋ยว เอาเซตไทยๆดีกว่า
เดินมา ปล่อยไฟ
นี่เอาเซตเด็กแว้นดีกว่า
ต้นไม้นี่ไหม้หมด
ทำไมเขาได้แต่หน้ามาแล้วเขาทั้งทั้งที่เขาอยากจะได้อย่างอื่น เดี๋ยว
เอ็งจำไอ
รู้ไหม เซิร์ฟอะไรใช่ไหมที่บ้านเองอ่ะใช่ไหม
เอ็งจำ เอ็น บีซีนั้นได้บ่ เอ็น บี ซี ที่มันขายดอกไม้น่ะนะ
ไม่เอา
เออมันจะมีเขียนอยู่ใช่บอกว่า แคคตัสไอเท่าไหร่แล้วไอนั้นเท่าไหร่หรือวะ
เฮ้ย เล่นชูครีมจังดีกว่าคิดไม่ออกแล้ว
เวลามันบอกว่านั้นนั่งแคคตัสมันจะดีไปดูคลิปออก เว้ย
นี่แจ็คเสัน
แคคตัสกูเท่าไหร่ ศูนย์
สมัครเป็น
เสียเสียวอ่ะ
ลงมาทำไมอ่ะกูปลูกต้นไม้มากเกินไป
ถ้าเสียบ้านนี้
กูตอนนั้นกูมี
นี่ทำขนานกันดีกว่า
อยากเล่นอยากเล่นเซนนี้จริง
ประมาณหกสิบอันกูไว้ด้วยซ้ำ
เล่นหน่อยจี
นี่วิ่งผ่านเป็นเอ่อ
ซากุระ
สคุย
สคุยฮะสคุยมาเล่นเลย
ไม่เอาด่านนี้มีสิทธิ์ล่วงง่ายที่สุด
เราเล่นได้นะ
ด่านนี้ดีกว่า เล่นง่ายกว่า
มีสิทธิ์ล่วงง่ายที่สุดเลยสำหรับเรา เราไม่เคยเล่นแบบนี้อ่ะ
อ่า เชิญ
เฮ้ยวันนี้ตอนนี้เราก็จะมาเล่นแบบเปลี่ยนกันนะครับ
ไอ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 อะไร
ครับ
อะไรวะ
I will make it
channel ยังชื่ออะไร นะ channel ยังชื่ออะไรนะ
this time Siramat sin ถามเชียร์ก็ได้
เดี๋ยวไม่สิ
ใช่แค่แค่แฮร์รี่มันใส่เสื้อ
โฆษณา
ฮะ
อะไรไม่ดู
เข้าสู่ช่วงโฆษณากันอีกรอบนะครับ
กำ กำ
แต่ไงก็ดีกว่าเขาไม่ได้ใส่รองเท้า
อะไร
กำไร
แตะให้มันแล้วกัน
กำไรไข่ผ้าไหม ไข่กำไรแปดบาทห้าสิบ
รองเท้าแตะรองเท้าแตะสี
มัน channel เรานี่หว่า
แปดบาทขายกำไร
ฟ้านะ
เชนเอ้ยไม่มัน channel เราเราไม่เป็นไรหรอก ไม่จ่ายตังค์เลยนะ
ไอ้ไม้รู้ไหมหมัดเขาเนี่ย เป็นของสีส้มเข้าใจไหม
เดี๋ยวภาวนาก่อน
ไอ้หมัดเริ่มต้นอ่ะ
สาปีติโยวิวะ
ที่จริงมันจะเป็นกรอบสีเทาให้บอก
ไอ้ถ่ายคลิปอะไรบ้างมา
นี่ของเขาเป็นสีส้ม
คลิปหนังโป๊เปล่าเออคลิปหนังโป๊โอ้
เก็บคิวได้ว่าคิวได้กี่คน
ยังกล้าเนาะ
นั่นแหละ
หาเที่ยวเดี๋ยวเขาถ่ายอะไรบ้างอะมาแล้ว
กด stream สดเลยไหมอ่ะ
ย่า ย่าเขาตีสดเลยจัดง่ายดิ
รู้บอกใครเอามาให้ ใครก็ไม่รู้
อันตราย
ป้า
รู้บอก
โอ้
เฮ้ย
ผมนี่แบบโดนเพลินๆแล้ว
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็มันเขียนมันพูดว่าเฮ้ย
ก็โดนมุกตลก
เขาบอกชอบด่านแบบเนี้ยแม่ง
ยูแล้วก็เช่นกันคนกันแล้ว
มันลงไอ้ลูกตุ้มเนี่ยลงมาอย่างโหดเหี้ยมเขาก็ตายตลอด
มันมันด่านมันมันมันขยับได้เกือบทุกด่านนะใช่ป่ะ มินิแจ็คเอ้ามินิแจ็คโอ้โห
มันออกจาก stream ปั๊บเลย
ฟูสโลดา
โอ้มินิแจ็คมินิมินิแจ็คโหดมากครับมินิแจ็คอือ โหโคตรคุ้ม
อยู่ในฟูสโลดา
ส่วนใหญ่
ฟูสโลดา
ทุกคนจะไม่รู้นะครับ ว่าชูครีมนี่มันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
อุ้ยเหี้ย
ใช่คือเวลาเสกนะคะมันจะ
เจ๊ได้มีชแนล
อะไรเพิ่มคะแนนจะมา
เวลาเสกติดจะเพิ่มคะแนนเยลลี่นะครับ ทุกชนิดถึงประมาณสามพันเลยทีเดียว
ทุกชนิดหนึ่งพัน
ชอบสักไข่สูง
ถึงหนึ่ง
ถึงไม่งั้นคะแนนมันจะพุ่งปื๊ดปาดปิดปื๊ดอย่างนี้กันเหรอ
บอลชแนล
เลือพันเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่
ได้เราเอาลงคลิปอะไรเด็ก
หนึ่งไอ้พันเดียวนั่นเลเวลหนึ่ง
เอาเหรอเอาจริงดิ
เอ็งลงคลิปมา
เอ้าก็นึกว่าพันเดียว
อะไรบ้างอะ
โอเค
แต่เขาทำไมเขาหา
โอเคให้แป้งอีกสองครั้งแล้วกันลูก
ไอ้ชแนลเขาไม่เจอเลย
อย่าอย่าโอเค
แป๊กมุกแป๊กมุกแป๊กมุกแป๊กแป๊กตลอดเลยก็ได้นะจ๊ะ
ให้ ไม่เหรอ
แป๊กตลอด
ไม่
ไม่ตะจังวงฮะ
นายใจร้ายดีหยอสต
เขาชอบเป็นอะไรวะเขาได้
ีปิโย
น่าจะไม่เอากระป๋องเขียวใส่เข้ามาเนาะ
ของ หมดคิวเลย
ทำไมอะ
เอา power ring ใส่เข้ามาแทน
อะไร power link เออเจาะ
<laughs> ชนเลย
ก็
กระโดดเพลิน กระโดดเพลิน
สปีติโย
โชว์ความกากไม่ได้ทำคะแนนนะครับ
ไอ้ปืนอะไรวะที่มันที่มัน
ด่านนี้ผมเล่นไม่เป็นน่ะจริงๆด่านเกาะสองไม่เคยเล่นน่ะเออจังโอ้ยจังหวะยังเฟี้ยวเงาะอยู่ สุดจิ๋มกระดิ่งแมว เฟี้ยวฟราวมะพร้าวแก้วอะไร
พอดีเขาไม่เหมือนผมครับ ผมนี่ชนแรกแฟรี่
อะไร
ชนหนึ่งทีแฟรี่มา
เป็นอะไรที่มันยิงออกมา
บอกได้คำเดียวผมไม่ชินด่านนี้ที่สุดในสามโลกอะไม่ไม่ไม่
ด่านนี้ง่ายที่สุดสำหรับผมครับ
ผมด่านแรกง่ายกว่า
ไม่ง่ายด่านแรกล่วงตั้งแต่ด่านที่สองเลย
อ๋อเหรอ
ล่วงแบบง่ายรู้ไหมยังไง
ยังไง
กระโดดมาแบบ
อ๋อ bonus time คอยได้เงินใน bonus time มาเก็บเงินให้แล้วกัน
ทำไงให้มันเพิ่มวะ defense defense
สตีปิโย
เอาไปไกลไปไหม
สูงสุดแค่ defense สี่
มา ตั้งแต่ The Forest เดี๋ยวจะเล่นให้ Jungle สิ
ชุดเกาะเต่า
อ่านต่อไปใช่ไหม
ชุดเกาะ
สับโอ้โหคะแนนแบบเร็วโคตรคุ้มเลย โอ้คะแนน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 เย่ คะแนนเยลลี่คงในเพิ่มสามพันใช่ปะถึงลือสองพันมั้ง
ประมาณสามพัน
ไม่ถึงหรอกเออจะ
หรือไม่ก็สองพัน <laughs> โลภมากลาภหาย
ไม่โลกเมื่อกี้เราจะเก็บไอ้ตัวใหญ่อะแต่มันเพอกระโดดสองมันโดดปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยมันก็เลยสูงอะ
โดดสองนิ้วมาเก็บไม่ได้
คือตะเฮ้ยคือคือ
โดดโดดครั้งเดียวก็เก็บได้แล้ว
คือตะเกียมันมันมันไม่ต้องกระโดดก็เก็บได้ไงมีสองอันไงก็ก็อาจจะเก็บเล่นข้างบนไงเออก็มันก็ไม่โดนเลยมันเลยไม่โดนไงเออกำแบบ
เก็บข้างล่าง เก่ง
แล้วก็เสกอย่างงี้เพื่ออะไรเนี่ยอ่ะไอ้จีนี่ก็สัน
เชฟมานี่
ฉันฉันโสดเสดกระปิดกระปอยเอ้ยเสกกระปิดกระปอยเฮ้ถูกแล้ว
แต่แนว อาชีเมนต์โผล่มาเต็ม
ไม่เจอ
เฮ้ยให้จำได้ป่ะ ตอนตอนเล่นที่ประเทศครั้งสุดท้ายอะ
อืม
ชิบิเดียเชฟจะมาใกล้ ตูม
ตูม
ไอชิปเมนขึ้น
ตายอย่างนานอ่ะ
ไอชิปเมนขึ้นอีกนะ เฮ้ยอย่าเขาไอชิปเมนติดตูมอีกเย้
เฮ้ยแต่อาชีเมนต์อ่ะ
เฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ดชอบ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเช็ดเช็ดเช็ด
ทำไมตีไม่โดนเลยวะ
เช็ดเช็ดอะไร
เลิกลงมาตายเลย
อย่านะ อย่ามาตรงหลุมให้เขานะ
เช็ดเช็ดเช็ด
อะไร
ไอไอเหรอไอไอที่อะไรหนึ่งวะ ไอ้แต่แต่ที่อะไรวะ
กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจัง
ที่ด่าแล้วเอ้ยเช็ดเอ้ยเช็ดนะครับเอ้ยเช็ดทำไงวะไม่แล้วก็พิมพ์สูตรแล้วก็
เชฟเชฟไททัน
พิมพ์สูตรสิพิมพ์สูตรสิเชฟบอกอ๋ออะไรวะก็แค่มาตรงนี้เฉย
เขาแค่มาตรงนั้นเขาเห็นเฮ้ยแมปอะไรเล็กๆวะ
ติดตามความต่อได้ที่ channel ของคุณอะไรวะ
ยิง เฮ้ยเชฟเชฟไททันอะไรวะเขายังงงเลย
เดี๋ยวลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
นี่ไปเองกันละมึงไง
พิมพ์พิมพ์บอกได้หมดติดเลยไม่ใช่
มันอยู่ใน description description เออ ถูกแล้ว
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้เจ๊กับตัวจริง ชัดเลย
ไปดู channel ที่มาร่วมกับผมได้ครับ
ไอทีไอทีทำอะไรวะไอไทบี้อะ
ใต้ description มั้ง
ไอ้บอกแกบอกแกบอกแกบอก
นะ
แช่เลยแล้วก็เข้า เฮ้ยมอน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  มอนมอนมอน
ตัวยักษ์คือระเบิด
มอนมอนมอนไอไอกับดักนี้ทำไงให้มันทำงานวะ
ใช้ redstone เองต้องวางสายสายไฟแล้วก็มี
อยู่ตรงนี้จังหวะนี้แหละ
ใช่ประแจจีเดีย
<laughs> ไม่ใช่ละ
มาทำงาน
มึงเป็นเส้นที่ แปะ
Is enough
เอาไว้
แปะ
นะ
โอ้แหลกเหรอ
สติโกนาว
เทเลพอร์ตคาบูเลเตอร์เทเลพอร์ตคาบูเลเตอร์แปะ
เขา เขาเขาเริ่มชักจะเกลียด
เฮ้ยมอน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 
เขาเริ่มชักจะเกลียดโหมดอันนี้แล้วล่ะแมนเนียนแมชชีน
อันนี้คือแอคโกเลมใช่ไหม
เฟียรู้ไหมน้องแปลว่าอะไร
เล่นอะไรแม่งไม่ได้ดั่งใจเลย เล่นโซเจอร์แต่แม่ง drop ของไพโล
เอ๊ะเองดูเขานะ อันนั้นมันบอดคิลเลอร์ต้องธรรมดา
เขาสร้าง teleport เสร็จปุ๊บ
ไฮโลนี่ใช่สูงต่ำเปล่า
ต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะ
นะ
ยา
เชดเองเคย
teleport พังต่อหน้าต่อตา
เชดเองเชดเองเคยดูคลิปอันนั้นบอกว่า
กูตัดไม้ด้วยเว้ยเสียงแมว
ที่มันเป็นของ
รอบนี้กรากครับ มันกรากมากเลย
ที่ชื่อ channel ชื่อ N I อะไรอะ
อีซิดานอฟ
เออมีอยู่คลิปหนึ่งมัน
อยากได้เคียวจังเลยว่ะ
ตอนแรกนี่มัน ตอนแรกมานี่คล้ายๆ
ไม่ต้องไปสนใจเขาข้างๆเขาเล่นเทียร์ละเลอกันนะครับ
ถ้าเองได้ของดีเองต้องมาวันเสาร์
อ๋อ
แล้วก็ไอมีรูป
มันเสาอะไรแม่ง
ไป
รถไฟชน
กันไกล
รถระเบิด
แล้วทำไมมันเสามาทำไม
อ๋อเคย
เออคอมพิวเตอร์เกมปล่อยไฟ
ที่ของไอ้สินนะ ไอ้ที่มันเป็นรูปดีโมแมนแล้วก็ยิ้มอยู่นะใช่ป่ะล่ะ
มาเฟีย
มามาเล่นมาจิตเพลเยอร์ มันกด
ไม่เขามาไม่ได้เขาว่าเขาเรียนพิเศษอยู่เว้ย
ชื่อสินเหรอเออมันชื่อ
ใช่ป่ะล่ะมอสมันชื่อสินใช่ป่ะ
เออไอขิด
ไอ้สิน <laughs> เรียกไอ้สินไอ้สิน
วันเสาร์เราเข้าค่ายเว้ย
แม่เห็นไหมมีมีเขาโผล่ออกมาด้วย คลิปนึงมีแค่คลิปเดียวกูก็ภูมิใจ
ใคร ใครเขานี่แหละตอนคลิปคลิปตอนไหน
มันเรียกอะไรอันที่มันเป็นเห็ดอะ
ของเขานี่ของเขานี่ไม่ไม่ใช่ทีมฟอร์เทสหรอก
คลิปอะไร
แม่งออกมาสองคลิปเลย
เล่นอะไรกันต่อบล็อกกันไม่
คลิปคลิปอะไรคลิปอะไรคลิปอะไรที่เอง
ตอนตอนนั้นอะไรวะ ชื่อเขาอยู่ดีๆ มันก็เปลี่ยนเองใช่ป่ะบอสจากอะไรชื่อเขาอะไร C H E S S
อืมใช่ป่ะ
ธรรมดาบอก มันเปลี่ยนกลายเป็นอะไรวะ อะไร O
ยูอะไรสักอย่างนี่แหละ
อะไร O M แล้วก็ U get อะไรนี่เนี่ย
มันชื่อเฮียเลยโคตรยาวเลย
อะไร U get อะไรก็ไม่รู้แล้วมันก็เปลี่ยนเป็น
เออสติง
ออก ไปออกไปออกไป
O M อะไรไม่รู้มั้ง
ฮะ
สติง
เออมอสถ้าเขาส่งมาให้ดูอะถ้าเองเจอโซเจอร์ใช่ป่ะใส่หมวก
Yay!
ใส่เออจะใส่หมวกแมนโคแคป
It's a fantastic.
โอ้ขอบอกก่อนนะคะว่าวันนี้ผองเพื่อนเยอะมาก
ใส่แบคเตอเรียนแบ็กอัพ ใส่อะไรแบ็กบ็อกเออ
ไม่ต้องไป
นั่นแหละเขา
ไม่ต้องไปสนใจเขากันนะครับ
อ้าว
เขาพูดเรื่องเกมอะไรก็ไม่รู้
พูดงี้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เรื่องเกมเลย
เอ็งบอกคลิปคลิปไหนที่เอ็งมีคนโผล่
เกมต่างๆที่ลมผมเล่นก็เล่นไม่เป็นนะครับ
อ้าวคิดพูดงี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อมัน summon spider มา
ผมเล่นทุกเกมไม่เป็นเลย
พูดงี้ก็สวยดิ
ค่ะคุกกี้รันสมัยก่อนเอ๊ะมันเล่นไงวะ
นะครับแต่ตอนนี้เทพมากครับเป็นอะไรไม่รู้อะ
เล่นตอนแรกนี่ อืม ขนาดเล่นตอนแรกนะครับ ยังได้คะแนนแค่สามล้าน
ทำไมรูปปั้นนางฟ้ามัน
แค่สามล้านเหรอไอ้สัตว์
เออแค่สามล้านสมัยซีซั่นหนึ่งอะ เพิ่งเล่นอะ
เปล่า มันเอา มันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่าง
สามซีซีซั่นสามก็หนึ่งล้านนี่คือโคตรภูมิใจนะเราอะ
คลิปไหนเร็วมันจะเป็นรูปยังไง
ส่วนประมาณซีซั่นสองนี่
มันก็เป็นรูป engineer ผมผมสีเหลืองหรอก
ซีซั่น
มอส
เชิญโกเลมปะ
มอสไอคลิปอันนั้นนะไอคลิป
เขามี
ขอหน่อยดิ
ไม่เขามีก็เจ็ด
ขอหน่อย
กูขอร้องล่ะกูมีที่อัญเชิญสองอันอยู่บนหัวบ้านกูเนี่ย
อืมกูว่าแล้วว่าแล้ว
เออเอาไว้ทำไมบนนั้นวะ
ไม่ต้องมา
อะไรโกเลมหรือว่าอะไร
เออขอให้หนึ่งอัน เอ็งจะอะไร
ประมาณสามวันได้แล้วแหละ
จะเอาเท่าไหร
ก็ได้ เอ็งจะไปทำอะไร
ค่าโกเลม
เพื่อ อยากได้อะไร
ของอ่ะ
บอกเขาเดี๋ยวมาให้
มีอะไรมั่งอ่ะ ของโกเลมได้ข่าวมีหลายอย่าง
มีตาโกเลม มีปืนมีเลเซอร์โกเลม
ตาโกเลมทำอะไรได้วะ ตาโกเลมทำอะไรได้วะ
รอบนี้กากครับ
ใส่ใส่แล้วเพิ่ม
เนี่ยใครมา
เสร็จแล้วเพิ่ม movement speed สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
จริงอ่ะ
เอามาเพื่ออะไรวะ
เร็วนะเว้ย
อะ
เร็วก็เร็วอยู่นะ
เออตอนที่เขาไปดูคลิป
ไม่เร็วมากหรอก
ตอนที่เขาไปดู
ชุดเอเลี่ยนเขายังเร็วกว่าเยอะเลย
มอสมอสตอนที่เขาไปดูคลิปไอ้สิงอ่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกวะ
แล้ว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 
มีอะไรอ่ะ มันเขาเรียกว่าอะไร
มาเฟียดูผลงานได้
เรียก เรียกว่าอะไร
ฮะ
เออ hatchet เป็นขวาน
เร็วๆนี้ ลงประมาณสองทุ่ม
เป็นขวาน
เตรียมดูผลงานได้
เป็นขวานโยนได้
มันยิงได้แค่นัด
ไม่เอาไม่เอาดีกว่าเรา
stone
อีเฟรี่จัง
เล่น มาแล้วเหรอ
ก็คือเองต้องเล็งให้แม่น
มาแล้วเหรอ ไปรีบมาเหรอไปรีบมาเหรอ ไปได้มาไปรีบมานี่มันเป็นศาสตร์การมหาวิทยาลัยมากเลย
เออตอนแรกตอนแรกดูคลิปไอ้สิงห์เนี่ย
โอ้จังหวะดีขึ้นด้วยแฟรี่จังมา
ว่าทำไมคล้ายๆกูเลยอะพอเขาไปสต็อปตรงชื่ออะ ตอนนั้นชื่อตอนนั้นชื่อมันเปลี่ยนเอง
ชื่อตอนนั้นชื่ออะไร ชื่อว่าอะไรตอนนั้นนะ
มาจำหมดได้ว่า O M หรือ M O อะไรนี่แหละ
เฮ้ยมันมี pickaxe แล้วเราขุดทุกอย่างได้
เดี๋ยวอะไรวะ
ฮะ
เรามี pickaxe แล้วเราขุดทุกอย่าง
ทำไมอ่ะไม่มีดีอ่ะมันทุกอย่างได้
ใช่ มัน summon สัตว์เลี้ยงมันยาก
ก็ดีใจไงก็ดีใจที่เราได้ไงเราได้ออกมากัน
อ่ะเอ็งเอามาจากเอ็งเอามาจากไหน เอ็งมอสเอ็งช่างชอบให้คนอื่นนะ
ไม่มันให้มันให้เขาเป็นพิเศษเลยเว้ย
เหรอแต่ยังไงของเขาดีกว่าไอ้มอส
ว้าวเลยค่ะ
เอ้ยเราเอามาวางตรงนี้วางได้
เอ็งรู้ไหมคุณดูดองเขามีเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมไม่เก็บตังค์เหรอ
ใช่มานะ
สิบแพลตินัมอ่อนว่ะ
อ้อน
อ่อนว่ะมีสิบแพลตินัมเองอ่ะเชดเองเท่าไหร่
เก้า
อ่ะอ่อน เขานี่โหดมาก
What?
ถึงไอ้มอสจะมี มากกว่าเขา
Fell in the hole.
เขามีสามร้อยกับหนึ่งแพลตินัม
เอามาจากไหนเดียววะ
โหดไง
ไปขาย
เร็วสัตว์เร็วเฮีย
ใช้ดีไหมวะ
ไปขายดิวโย
ไม่ต้อง
เร็วๆบอก
ค้างเออไม่ค้างละ
เอ็งลองขุดแล้วเอามาลองเอามากดขาย แต่เอ็งไม่ต้องขายหรอก
จากลมฝนบนฟ้ามาปิว
ใช่เลยใช่เลย
ต้นไม้พิวลูกกิ่งใบ
ใช่เขาบอกว่า รูปอะไรวะ
เหมือนจะเอ็นลาคนทอนไป
ไอ้ตั้งสีเขียวที่ติดอยู่บนหัว
แต่
เฮ้ยเชสเชสเชส
พันมายิ่งยืนยง
ไอโซออฟไลน์ห่างไงวะ
โซออฟไลท์
อ่อนหาไม่ได้
ไปเลย
หาดินแดน สีม่วงอ่ะ
Let it go
ฆ่าไอ้พวกนั้นแถวๆดินแดนสีม่วง
เฮ้ย นำมาโซออฟไนท์
โซออฟไลท์ถ้า
ไลท์
ไอ้ดินแดนสีม่วงอะที่มันมียูนิคอร์นโผล่ออกมาน่ะเออฆ่าแถวๆดินแดนนั่นแหละเดี๋ยวมันก็
ควบคุมยาก
drop มาให้
นั่นมันดินแดน
ชะมัด
เขา
สายลุง
เออนั่นแหละ
เขาไม่มีแนวสายลุงทำไมอ่ะ
กา
ไม่มีดินแดนสาย
ตอนนี้เขาไปโดเพื่อนมาโซโซบไลห้าสิบทอง
เอา เอาแล้วกูจะทำยังไงไม่มีให้กูทำยังไงกูจะหาไงบอกมาดิมีพิงมาบอกมา
อ่าคงจะฆ่าคิงสลามก่อนนะ
ฮะ
คิงสลาม
ไม่ไอ้พวกบอสมันมีโอกาส drop เป็นบางตัว
ไอ้ฆ่าลูกน้องของไอ้ฆ่าลูกน้องคิงสลามเออจะได้โซบไลของคนลองแล้ว
เอ้ยเองแล้วคิง
ขอตอนนั้นเขากำลังตามชุดอยู่
เอ้ยคิงพารามทำยังไงอะ เรียกไงเรียกไง
ต้องเอาไป craft เองต้อง craft อะไร
หนึ่ง
เอ็งมี
มงกุฎ
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ทรัพยากรพอปะล่ะ
มง
สองหนึ่ง
มีอะไรบ้างไรสัตว์
มงกุฎแพลตินัม
เอ้าอย่า
มงกุฎเพชร
มันสโลว์อ่ะ
แพลตินัม
เอ้ยทอง
ใช้แค่แพลตินัม
ไม่เขาตอนนั้นเขาต้องใช้
ลืมอะไรไปเหรอ
มันคิง
อ๋อรู้แล้ว
ลืมอะไรไปหรือเปล่า
มันเอามงกุฎอะไรก็ได้
จริงอ่ะ
เออของเขาใช่ป่ะบอส บอสใช่ป่ะอะไรเราไปหาคิงสลามมาเอาแค่มงกุฎแพลตินัม
โอ้ย เกือบ ดีนะที่มัน
มาผมเล่นหน่อยสิ เอาสองอะไรเหรอซากุระ
ชูครีมตกไปตั้งแต่ด่านแรกแล้ว
ไม่ใช้เพชรล่ะเปลืองไหมนะ
ไม่เปลือง
อ๋อไม่เปลืองค่ะแต่มันต้องใช้มันเล่นหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้ถึงสะพานผู้ดาวก่อน
แล้วก็ให้เราเล่นนะครับถึงเวลา
แล้วก็ fail in the hole นะครับ
ไอ้ไม่ต้องเพลย์เดอะโฮแล้ว
อ่ะ
มีอย่างเดียว
เขาเนี่ยจะฟิลก่อน
เราจะถึงพุทธอ่ะแล้วแล้วแล้วเลื่อนบินตะกี้หายใช่ไหม
มันแกล้ง มันควบคุมยากอ่ะ
ควบคุมยากอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีแม่เหล็กอ่ะไม่มี
บอส
Delay
แม่เหล็กอ่ะ
delay but now is candly away this song
ไหนเขาขอดูสภาพบ้านเองหน่อย
มอสเขาว่าเองน่าจะเคยดูแล้วไอ้ที่ของจริง
I I not imagine.
แล้วจะเก็บยังไงเนี่ยฮะ อืมอืมเก็บไม่ได้ตะกี้ครับ เก็บไม่ได้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ใส่อะไรนะ
ตะกี้เก็บไม่ได้ใช่ไหมเลือดสองขวดเก็บได้แค่ขวดเดียวใช่ปะใช่ปะ
sniper อะไรวะมันนึกว่าไอ้เนี่ยเป็น
ถ้าไม่มี Fairy Marcher คือเก็บไม่ได้
spy แน่ไอ้เนี่ยที่มันเป็น
ครับผมแฟนต้องมีแฟนมาช่วย
ถ้าไม่มีแม่เหล็กเกิดก็ไม่มีสิทธิ์เก็บเลือดสองขวด
แล้วอะไรวะแล้ว spy มันมาแทงหลัง
เรามีเราก็มีแม่เหล็กไหมเหรอ
นั่นแหละแต่มีโอกาสน้อยมาก
ไอ้เขาชอบดูคลิปน่ะเดี๋ยวที่มันเป็นรูปรถไฟ
เชียไอ
กับรถไฟนี่
said
รู้สึกว่าคลิปนี้
ดัง
like you เอ้ย
มันไป
แล้วตรงนี้กูโดดยังไงเนี่ย ไม่เคยถึงตรงเนี้ย
แม่กันมาแล้วจ้า
ตรงนี้เขาก็โดดไม่เป็นอ่ะ
ฮะ
เอ้ย
อ้าว
รู้สึกว่าทำไมรอบนี้มัน อ่า มันไปได้สั้นกว่าคลิปที่แล้ว
แล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะไปไหนอ่ะเลยอ่ะ ปิดพิธีเลย
ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบอย่าลืม like and subscribe and share ขอบคุณที่รับกัน ที่ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชม
Good morning.
ฮะ さよなら and goodbye สวัสดีครับ